สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
มี
โอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกโป่งแตก
ดูดแล้วก็ขั้นตอนที่สองคือดัน ขั้นตอนที่สาม อ่ะ
เอาจุ่มลงโต
ใช่ใช่ไม่อ่ะเอาเอาแช่น้ำว่ามีฟองอากาศไหมแต่ถ้าไม่มีก็ฟิตนมได้ค่ะ
แช่
แล้วขั้นตอนไหนเราใช้บ่อยที่เราต้องเช็คกี่ กี่ขั้นตอนเราต้อง
ขั้นตอนที่เรา
เราต้องเช็คกี่ เราต้องเช็คมีสามใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเช็คกี่ขั้นกี่ขั้นตอน
ขั้นตอนไหนที่ที่ที่เช็คบ่อยที่สุดใช่ไหมก้อนถามงี้ไหมที่ใช้บ่อยที่สุด
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่แต่ว่าเราต้องเช็คสองขั้นตอนอยู่แล้วไงเฉลยไปแล้ว
ดูดแล้วก็ดันใช่ไหมคะดูดมาดูก่อนว่าอาหารมื้อก่อนหน้านี้มี
ดู
มีปริมาณเท่าเดิมไหมหรือว่า ปริมาณ
สี
สีกลิ่นค่ะ แล้วก็ดันนมสองอย่างหลักๆที่
โอเค
เราต้อง ควร
สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่หัวเขา สว่าง อยากได้ที่ได้เป็นของเราค่ะไปก่อนจ้า
แอบมาตัวเขา นั่นร้องไห้ทุกวัน
หัวเขานั้นมันกลับใจ โอ้เบ้าขาฟัง เฮ้ยนี่พวกเธอ
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้น
บอกพี่บอกน้องหัวว่าสู้ๆน้องแตง
น้องสู้ๆนะ น้องแตง น้องแตง
ดูดูป้าป๋าบอกดูป้าบอก
น้องแตงสู้ๆนะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
น้องแตงสู้ๆนะเดี๋ยวนี้จะเดินได้แบบผมเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปได้ใจใจอย่าคิดใจคิดว่ามันหาย
พยักหน้ารับก่อน
หายหายมันต้องหาย
ไปพี่แตงเราลูกโชว์
สอง
ช่วยหน่อยครับนะ
หมดเวลา หมดเวลาเอาใครตอบได้อ่ะเอาตรงหัวเราะเอาสักสาม
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคน
ต่อแต่นี้ ให้เธอนั้นจงกล้าแกร่ง ยืนด้วยแรงกำลังใจ และศรัทธา ภาพเก่านั้นให้เป็นแค่ฝัน ที่ผ่านมา หยดน้ำตา ฉันจะมาแนบซับดวงใจ เกี่ยวสายรุ้งทักทอคล้องใจให้เธอ รักเสมอ ให้เธอนั้นจดจำไว้ รอยยิ้มนั้น ให้เธอต้อนรับวันใหม่ เกี่ยวดวงใจ สองเราก้าวไปพร้อมกัน
Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I said, ooh, I'm blinded by the lights.
บอกพี่บอกน้องหัวว่าสู้ๆน้องแตง
น้องสู้ๆนะ น้องแตง น้องแตง
ดูป้าป๋าบอกดู
น้องแตงสู้ๆนะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
น้องแตงสู้ๆนะเดี๋ยวจะเดินได้แบบผมเนี่ยนะ ไม่ต้องไม่ต้องไปได้ใจใจอย่าคิดใจคิดว่ามันหาย หายหายมันต้องหาย
ไปพี่แตงเราลูกโชว์
คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพันเอกชวลิตสิงห์อาลา
ครับ คุณพ่อเอ่อตอนนี้พักอยู่ที่ไหนครับ
พักอยู่ที่ ไอ้ตรงนี้เต็มๆเขาเรียกอะไร
ศูนย์ PS Care
ศูนย์ศูนย์ทีเอแคร์ครับ
โอเค อยู่มากี่เดือนแล้วนะครับ
ฮะ
อยู่มากี่เดือนแล้วนะครับ
อยู่มา หลายเดือนครับ หลายหลายเดือนที่เนี่ย
โอเค
อยู่ตั้งแต่ผมยังเจาะคอเหรอ
ครับ
มาใหม่ๆผมเจาะคอยังเดินไม่ได้ เจาะคอแล้วก็นอนอยู่บนเตียง จนกระทั่งหายแล้วก็เดินได้
โอเค
ตอนนี้ตอนที่ผมเดินได้แล้วครับบางครั้งผมก็วิ่งเล่นๆวิ่งเหยาะ
<laughs> โอเค ครับคุณพ่อป่วยเป็นโรคอะไรนะครับถึงถึงได้เจาะคอตอนนั้น
ๆผมล้ม
ครับ
โอ้ผมล้มอ่ะตอนนั้นผมล้ม
ครับ
ผมล้มทีแรกหน้าห้องน้ำ
ครับ
ล้มทีแรก ผมก็ไปล้มปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลเลยไปเจาะคงเจาะคอไปอะไรอะไร
อืมได้ผ่าตัดสมองด้วยไหมครับ
ผ่าตัดด้วยครับผ่าตัดสมองด้วย
อืม อยากให้คุณพ่อให้กำลังใจคนที่ให้กำลังใจผู้ป่วยที่เจาะคอที่ติดเตียงอยู่ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ พยายามทำใจอย่าไปคิดอะไรมาก ทำใจให้สบายไว้ เราสักวันหนึ่งเราต้องหายเหมือนผมเนี่ย
อ่า ครับ
สักวันหนึ่งเราต้องหายมันมีกำลังใจครับถ้าถ้าไม่ต้องใช้กำลังใจที่นอนอยู่ฟังด้วยนะครับ การใช้กำลังใจนะครับมันจะมากมือมากน้อยเท่าไหร่ช่างมันใช้กำลังใจสู้ ผมสู้จนกระทั่งผมเดินได้
อ่าสุดยอดมากพลังมาเต็มเลยคุณพ่อ
ครับผมไปตลาดดิ ผมเดินจ่ายตลาดได้อะ
ครับ
มันก็ อยู่ที่ใจอะน้ำใจอยู่ที่ใจใจสู้อะ
ครับ
ถ้าใจสู้สักอย่างหนึ่งเมื่อไหร่ก็หาย
ครับผม โอเคครับ
ผมมาใหม่ๆผมก็แย่
ครับ
ตอนนี้ความจำผมดีขึ้นเยอะเลย
ครับขอบคุณทางบ้านนะครับคุณพ่อขอบคุณครับ
ผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับออกกล้องนะครับคุณพ่อออกทีวี
ขอบคุณครับ
สู้สุดใจคนไทย เกิดมาเป็นคนไทย นี่คือกำลังใจ สู้ไป คนไทยสู้สุดใจ
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจ๊ะต้นป้าต้นโคนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจ๊ะต้นป้าต้นโคนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดงานหยุดการสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นรังสงกรานต์กันขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงครานดอกเอ๋ยมะเขือแม้ตัวเหนือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับ
จะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่ง
ครับน่าจะรูปไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้แม่นายมีความสุขนะครับ เนื่องในวันเกิดย้อนหลัง <laughs> สองวันนะครับแม่นายขอให้แม่นายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นายมีความสุขมากๆ เป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะ
มีความสุขแล้วสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอาอวยพรแม่
ขอให้พี่นามีความสุขมากๆก็ร่ำรวยๆนะ
สวยๆสวยๆ
สวยๆสู้ๆมีบ้านสองหลังแล้ว
สู้ๆงานสู้ๆงาน
ก็ขอให้น้องๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็รวยๆ สู้ๆอาจารย์ก็กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุ สาธุ
อยู่ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
เปล่า
แม้ร่างกายหมดแรงพลัง แม้ว่าความหวังจะยังริบหรี่ แต่ดวงอาทิตย์ยังขึ้นทางนี้ วันพรุ่งนี้มึงยังมีหวัง อย่าเพิ่งท้อได้ไหม อย่าท้อใจเถิดนะ ตราบใดที่สองขายังมีแรง ตราบใดดวงตะวันยังคงส่องแสง อย่าหมดแรงท้อใจไปก่อนนะ อดทนไว้ไม่ท้อมีคนรอข้างหลัง เชื่อสักวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่า อย่ามัวรอคอยโชควาสนา ความสำเร็จมันต้องได้มาด้วยสองขาของตัวเอง
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง PS Care ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน พี เค ธานี สาม นะครับ แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศดีมากเลยครับ เงียบสงบนะครับ ตรงเข้ามาจากปากซอยหน้าหมู่บ้าน ไม่ต้องเลี้ยวซอยไหนนะครับ ตรงเข้ามาอย่างเดียวก็จะเจอหมู่บ้าน พี เค ธานี เจอศูนย์ดูแลผู้สูงอายุตั้งอยู่กึ่งกลางหมู่บ้าน ติดถนนหลักของหมู่บ้านเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน พี เค ธานี สาม นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมประสานจันอ่อนนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุวันนี้อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาดูศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน อันนี้บรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับ ทุกคน อันนี้ศูนย์ของเรานะครับ นี่นะครับ ป้ายใหญ่เริ่มเทิมอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับอ่าเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง PS Care นะครับ ให้บริการรับดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ คนไข้หลังผ่าตัดพักฟื้นนะครับ นี่เราให้การดูแลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับคือหน้าบ้านบรรยากาศโอ้โหตอนนี้แดดกำลังลงนะครับนี่นะครับ ก็บริเวณหน้าบ้านเราก็จะมีลานทำกิจกรรมนะครับ เป็นออกกำลังกายนั่งผ่อนคลายนะครับที่หน้าบ้านนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นโซฟาที่คุณตาคุณยายเราชอบมากนะครับ โซฟาในตำนานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฟืบแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าในบ้านนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ตามมาเลย
ให้ดูหน่อยกระดิกขาเออไหน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ
ลา
PS Care
หลอกเขาว่า
พาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ หลายคนบอกว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเครียดหรือเปล่านะครับ เหงาไหมเศร้าหรือเปล่าผู้สูงอายุจะอยู่ยังไงนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทุกคนบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับอขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะครับ สนุกสนานนะครับ มีบรรยากาศนันทนาการที่ทำร่วมกัน ซึ่ง ดูได้ด้านหลังนะครับ ไม่สามารถไป พาดูด้านหน้าได้นะครับ ให้ดูด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสนุกสนานทุกคนนะครับ ไม่เชื่อว่านี่คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่แบบโอ้ยมีแต่คนแก่จะมีใครแบบ มาฟังเพลงร้องเพลงไหมอันนี้ครับ ทุกคนแบบต้องมีกิจกรรมนะครับ ต้องเต้นร่วมกันต้องอ่าทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันทุกวันทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่เครียด แล้วก็มีความสุขนะครับ ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ก็ฝากบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ชมนะครับ บรรยากาศที่เชื่อว่าไม่ก็เห็นที่ไหนแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ระหว่างผู้สูงอายุแต่ละท่านนะครับ โอ้กำลังสนุกสนานมากเลยครับ อ่าผู้สูงอายุก็ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับนันทนาการ ทำกิจกรรมร่วมกันหมดนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ หลายๆกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่มติดเตียง แล้วก็ต้องพาออกมาทำกิจกรรมนั่งรถเข็นนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศไม่ให้นอนบนเตียงอย่างเดียวนะครับ นี่คือกิจกรรมที่ พี เอ care เราทำนะครับ สนุกสนานมาก
ไปค่ะเชิญ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เนื่องจากเราไม่สามารถถ่าย นะครับ ให้เห็นผู้สูงอายุ โดยตรงได้นะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นภาพรวมนะครับ บรรยากาศให้ให้ดูนะครับ ก็
แม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่คะคุณแม่
อายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
อ่าขอถามในความรู้สึกที่นี่หน่อยว่า คุณแม่มาอยู่ที่นี่คุณแม่ประทับใจอะไรคะ
ใจค่ะกินอิ่มนอนอุ่นค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ล่ะคะ ดูแลคุณแม่ดีไหม
ทุกคนค่ะ
อ๋อ มีอะไรส่วนตัวที่อยากคุย
ไหวปะกดกิ่งไหวปะ
ก็จะไปเอาถ่านหรอกใช่ไหม
ถอดปลั๊กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนงามที่ตามเขาจองน้องเจ้า เราเฝ้าคอยปกป้องคอย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจที่ยังโดนมีดกรีด ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแทงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โหนวลน้อง โอ้ ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องขึ้นเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้อง ไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาไม่วาสนาของพี่
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
ว่าได้ไหมอู้เก่งมากค่ะ อู้สุดยอดเลยลืมตาหน่อยสิ จะมาหลับตาฟ้อนได้ไง
เออมาฟังเพลง
อ่ะลองดู ปล่อย
I don't wanna hear you talking. I just wanna see some walking. Show me that you mean what you say.